อ่ะ ดูเขาทำ ดูเขาทำ ดูเขาทำเลอะยันหัว อ่า เลอะยันหัวจ้า
ปากข้างปากข้าง
อ่าหน่อยหน่อยหน่อยอ่าหน่อยหน่อยหน่อยอ่าหน่อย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  อ่า
อย่าบี้อย่าปิ
มันไม่มีอะไรให้หนูบี้อะค่ะอันนี้มาบด บดมาหมดแล้ว อ่า
ชอบอีกชอบอีก
อันนี้หม่ำหม่ำได้เยอะแล้วใช่ไหมคะ
บีบเลย
อืม อืมเอาเข้าปากหน่อยเร็ว
เอาเข้าปากเลยเลย
เอาเข้าปากเป็นไหม
อ้ำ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  อ้ำอ้ำลูกอ้ำอ้ำ
โอ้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 
แข็งแรงเห็นไหม
ใช่
แข็งแรง
เยอะหมดเดี๋ยวเนี่ย เยอะหมดเดี๋ยวเนี่ย เลอะมากค่ะ จะคว่ำจานอย่างเดียวเลยค่ะ
ใส่ตา
อ่ะ อ่ะ เชฟคะวันนี้เชฟ เชฟ เชฟคะ อ่านี่ไงของเชฟอ่ะของเชฟอยู่นี่ค่ะของเชฟอยู่นี่ค่ะ เชฟอย่าโยนสิคะเชฟ เชฟกำลังเครียดนะคะทุกคน อ่าเขากินแบบนี้ อืมเขากินแบบนี้ อืม โอเคค่ะเชฟ เชฟหงุดหงิดแล้วค่ะทุกคนต้องขอตัวก่อนนะคะ อ่ะอีกไหมคะเชฟ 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 มันไม่มีอะไรให้ลูกบี้เดี๋ยววันหลังมีทำให้ มีทำให้เดี๋ยวมีทำให้บี้ แต่เชฟต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เชฟอยากกินชามแล้วค่ะ บายบาย